หลังแรกก็หมานแต้มใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย เอามา เดี๋ยวขอเก็บหนูก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้โห แข้วมันกวกซวกเลยพี่น้อง โอ้โห ถืกแล้ว ถืกแล้วพี่น้อง โอ้ หมานยันหลังสุดท้ายพี่น้องเอ้ย โตบ่ใหญ่ปานใด <laughs> น้อยๆ แต่ว่า คือว่าลั่นคลอเลย มดตอมเต็มเลย ถือว่าหมานพี่น้อง หนูท้องขาว โอ้ หมานเลยนี่ เจ็ดแปดโตพี่น้อง
แปดโต
แปดโตเลย ลูกชาย
แปดโตสองอัน
นี่ อ่ะ ทีมงานเมียขาดครัว สบายดี สบายดี โอ้ ยามสวย <laughs> ออกมาสวยหลายมื้อนี้ มายามกับพี่น้อง ยามอยู่สวนยางเฮาคือเก่าเนาะ หาอยู่หากิน ไป เดี๋ยวเฮาไปลุ้นกันว่าสิหมานหรือบ่เนาะ ไป เดี๋ยวไปลุ้นกันเลย หลังแรกกันเลยเนาะ หลังแรกใส่ยังไงแล้ว ใส่เสื้อ กล้อง เอากับเฮาเลยเนาะ เอากับบ่เห็น เบิ่ง เบิ่ง ซึก ซึก โอ้ มืดตึบเลย โอ้ มาแล้ว มาแล้ว นี่พี่น้อง โอ้ สุดยอด ไซส์ใหญ่พี่น้อง หนูพุกพี่น้องเอ้ย โอ้ บักเอฟเลยพี่น้องเอ้ย สุดยอด สุดยอดพี่น้อง แต้มใหญ่ แต้มใหญ่ หลังแรกก็หมานแต้มใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย เอามา เดี๋ยวขอเก็บหนูก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้โห แข้วมันกวกซวกเลยพี่น้อง <laughs> ปาดโธ่ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ เดี๋ยวเก็บหนูก่อนพี่น้อง นี่พี่น้อง ไซส์บักใหญ่ๆ เลย หนูพุกพี่น้อง ถืกกับ โอ้ หมานๆ พี่น้องเอ้ย ไป เดี๋ยวเราไปกันต่อเลย ไป ไป มาแล้ว หลังแรกเฮาก็เลย ไปลุ้นหลังที่สองกันเลย หลังที่สอง เฮาใส่ จะอยู่ไหนพี่น้อง ป่าอ้อย หลังที่สอง โอ้ บ่ถืกพี่น้อง ไป ไป ไปแล้วฮะ ไปกันต่อพี่น้อง ไปลุ้นทางหน้าต่อเลย มา เดี๋ยวมาลุ้นหลังที่สามพี่น้อง หลังที่สาม ถืกแล้ว ถืกแล้วพี่น้อง โอ้โห ตัวนี้หนูน้อย บ่ใหญ่พี่น้อง นี่ เก็บแต้มไปพี่น้องเอ้ย สองแต้มงามๆ มา เดี๋ยวขอเก็บหนูก่อนพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง แต้มที่สองแล้ว ไป เดี๋ยวไปกันต่อเลยพี่น้องเอ้ย มา เดี๋ยวมาลุ้นหลังที่ 4 พี่น้อง หมานอยู่บ่หลังที่ 4 นี่ เอ้ย ลั่นพี่น้อง โอ้ ลั่นแต่บ่อยู่มันพี่น้อง นี่นะ อ๋อ มันกินจนเหี้ยน โอ้ บ่อยู่มันพี่น้อง อ๋อ เดี๋ยวสิห้างไว้นี่ ไว้แก้มือมื้ออื่นเนาะ โอ้ บ่อยู่มันพี่น้องเอ้ย มา มา เดี๋ยวมาเบิ่งหลังที่ 5 เนาะ สิหมานหรือบ่ ใส่อยู่ไหนนี่ ถืกแล้ว ถืกแล้วพี่น้อง โอ้ แนมเห็นมาแต่ไกล หนูท้องขาวพี่น้อง นี่ แต้มที่ 3 เข้ามาแล้วพี่น้องเอ้ย ใส่งาม มา เดี๋ยวขอเก็บหนูก่อนพี่น้องเอ้ย แต้มที่ 3 พี่น้อง ไป เดี๋ยวเราไปกันต่อเลย โอ้ กล้องหน้าตั้งบ่แจ้งเลย กล้องหน้านี่ มัวขนาด มา มา เดี๋ยวมาลุ้นหลังต่อไปพี่น้อง โอ้ ถืกเลย <laughs> หนูน้อย อันนี้ก็ได้ มา หนูน้อยก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้อง เก็บแต้มไป นี่ ใส่งามแล้วพี่น้อง มา มา เดี๋ยวขอเก็บหนูก่อนพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง แต้มที่ 4 เนาะ โอ้ อันนี้ก็แต้มที่ 4 ถือว่าหมานๆ พี่น้อง ไป เดี๋ยวไปกันต่อพี่น้อง ไปลุ้นกันต่อ มา เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อพี่น้อง ใส่ใกล้กันนี่แหละ หลังนี้ก็ได้ โอ้ ถืกแล้ว ถืกแล้วพี่น้อง ดี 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 โอ้โห ใส่ใกล้กันก็ถืกนำกันเนาะ หมานๆ พี่น้อง มา เดี๋ยวขอเก็บหนูก่อนพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง แต้มที่ 5 เอา หมานๆ พี่น้องเอ้ย ไป ไป ไปกันต่อเลย มา มาเบิ่งทางพี้พี่น้อง สิหมานอยู่บ่เนาะ โอ้ ถืกแล้ว ถืกแล้ว เห็นแล้ว แนมเห็นแต่ไกลเลย โอ้ หนูท้องขาวพี่น้อง นี่ นี่ หมานๆ พี่น้อง เดี๋ยวขอเก็บหนูก่อนพี่น้องเอ้ย นี่ แต้มที่ 5 ที่ 6 <laughs> ที่ 6 เนาะ เอา หมานๆ พี่น้อง ไป ไป ไปกันต่อเลย มา มาลุ้นกันต่อพี่น้อง เบิ่งฟัง โอ้โห บ่อยู่มันพี่น้อง ลั่นเจ้าพี่น้อง ลั่น บ่อยู่ บ่อยู่ แม่นหนูแม่นหยังวะมากินคือบ่อยู่มัน ลั่นแต่บ่อยู่พี่น้อง โอ้ มันมากินอยู่เด้นี่ บ่อยู่มันเนาะ ไปไป เดี๋ยวห้างปะไว้ แก้มือมื้ออื่น ลุ้นมื้ออื่นเนาะ มา เดี๋ยวมาลุ้นสองหลังสุดท้ายแล้ว ที่มีแต้มเพิ่มหรือบ่ โอ้โห เรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่นี่ ใส่อยู่กองตูบนี่ กองลูกไก่นี่ <laughs> อ๋อ นี่ นี่ โอ้ย ใส่เดียวกันเลย หนูน้อย หนูน้อย หนูท้องขาว มา มา เก็บ เก็บ เก็บพี่น้อง นี่เนาะพี่น้อง แต้มที่ 7 <laughs> ไป ไป ไปกันต่อ มา มา เดี๋ยวมาลุ้นหลังสุดท้ายพี่น้อง สิหมานฮอดหลังสุดท้ายเลยว่ะ หรือบ่หมานพี่น้อง สิมีแต้มเพิ่มหรือบ่ โอ้โห ถึกแล้ว ถึกแล้วพี่น้อง โอ้ หมานยันหลังสุดท้ายพี่น้องเอ้ย โตบ่ใหญ่ปานใด <laughs> น้อยๆ เด้อว่ะ คือว่าลั่นคลอเลย มดตอมเต็มเลย อ๋อ ถือว่าหมานพี่น้อง หนูท้องขาว หมานจนฮอดหลังสุดท้ายพี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะ โอ้ หมานคัก หมานคัก เอา เดี๋ยวขอเก็บหนูก่อนพี่น้อง ดีแล้วพี่น้อง หนูท้องขาวพี่น้องเอ้ย โตมันจะบ่ใหญ่ปานใด หนูท้องขาว ส่ำนี้แหละส่วนหลาย ไป ไป เดี๋ยวเฮาไปสรุปผลงานกันเลย ว่าได้จักแต้มเนาะ มา เดี๋ยวมาสรุปผลงานกันก่อนพี่น้อง นี่ โอ้ หมานเลยนี่ เจ็ดแปดโตพี่น้อง
แปดโต
แปดโตเลย ลูกชาย
แปดโต สองอัน
นี่ อ่ะ ทีมงานเมียคาดครัว
โต โตแบบไหน คาดไต
โอ้ย อ่ะ โอ้ สุดยอด สุดยอดพี่น้อง นี่เรียงใส่ลายเลย นี่ หมาน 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 มื้อนี้นะ เอาฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องทางยูทูบเลยเด้อ ช่องอยู่ทุ่งอยู่ท่า หาอยู่หากินเนาะพี่น้องเนาะ
หนูหลายแฮะ
หนูหลายก็อีพอได้หลายมื้อนี้ หมาน หมาน หนูพุกใหญ่ตัวเดียว
ตัวตามัน พ่อ พ่อ แข้วมัน
แข้วมัน แข้วกกซอกเลย
แข้วมัน แข้วมัน
<laughs>
พ่อแข้วมัน แข้ว